เธอเลิกทรมานตัวเองกับลูก เลิกทิฐิแล้วก็มารับเงินจากฉันไป แล้วก็ยกหลานให้ฉันกับคุณแม่ซะ ส่วนเธอก็จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักที นี่ ฉันมีเลขที่บัญชีของเธออยู่นะเดี๋ยวฉันจะโอนเงินให้เธอทุกเดือนอย่างที่ไอ้กรณ์มันเคยให้ ขอบคุณนะคะพี่เข็ม แต่แพรคงรับข้อเสนอของพี่ไม่ได้ค่ะ ชมพูเป็นลูกของแพร แพรดูแลลูกของตัวเองได้ค่ะ
เอ๊ะ
หวังว่าพี่เข็มจะเข้าใจนะคะ
ทำไมไม่มาเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมรอนาน เร็วๆ
แพรขาว
อ่า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆเกม Seven Knights นะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตใหม่
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
นี่ครับ เนี่ยแล้วผมก็ได้นี่มาใหม่ด้วยครับ นี่ หลังจากห่างหายไปนาน
หายไปไหนเนี่ยลุง เอาแล้วนะคะ แอบดีๆนะ กำลังจะไปแล้วนะ
อืม เอ๊ะ เอ๊ะ มาช่วยกัน ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้ว
สูงกว่านี้อีกเหรอคะ ได้
อะไรคือมาช่วยกัน อ่ะ เดี๋ยว นี่กัน
ห้ามบอกคุณแม่นะว่าลุงเป็นคนให้
ช่วยอะไรอ๋อ ช่วยอะไร ตกตกลงดิ
พี่แพรคะ
อ่า
เรียนคุยกับแม่แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวมาอัปเดตว่ามีอะไรใหม่นะครับก็
เรื่องค่าเช่าบ้านค่ะพี่แพร พี่แพรไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ไหน อะไรไม่มีเนี่ย
เออสักสามเดือนค่อยจ่ายทีก็ได้ค่ะพี่แพร
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
ลิน
ปิด ปิดนี่แล้วนี่ งั้น
ลินขอตัวก่อนนะคะ
ปิดสั่นไปเลย
เออโอ๊ย ลิน
เฮ้ย ก็ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ มีตัวอัปเดตมาใหม่ นี่ นี่ครับ มีมังกรนกฟินิกซ์ และนี่ครับตัวนี้
แล้วอย่าลืมที่ลุงบอกนะ
ซี โอ
แบมือมา
เป็นตัวที่ตีมังกรได้ดีมากนะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้ตัวที่ผมได้นะครับ ก็นี่ ตัวนี้ก็จะเหมือนมิงมิงนะครับ เหมือนมิงมิงเป๊ะ ไม่เป๊ะเท่าไหร่นะ เหมือนเดโลนน่ะ ก็เป็นอมตะเหมือนเดโลนเนาะ อันนี้ก็ skill เดี่ยว หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก ส่วนอันนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะชมพูแล้วลินคิดถึงจ หืม
ก็สร้างความเสียหายทางเวท แปดสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นสายเวทเนาะ แล้วก็นี่ครับ ลดค่าความเสียหายที่เกิดจากเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราที่กำหนดนาน สอง เทิร์นนะครับ
หนูอาบน้ำมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็หมายความว่าลด damage ของฝ่ายศัตรูนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ย แต่ทำไมตัวหนูหอมหอมหอมเหมือนเพิ่งอาบน้ำมาเลยล่ะคะ
ลด damage
เนี่ยดูสิ หอมเหมือนกลิ่นกุหลาบเต็มไปหมดเลย
แต่มันไม่มีผลกับตัวนี้นะครับตัวนี้คือเน่
ช้า
มันมีผลทะลุ buff ครับ มีผลทะลุ buff
แล้วก็ ว่าอะไรคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมอะไรกันคะ
อืม
มีความลับอะไรกันแม่ลูกคู่นี้อ่ะ
อ่า
อะไรนะคะฟัง อ้าว นลินฟังด้วยก็ไม่ได้ ไม่ฟังก็ได้ค่ะ
และที่มาใหม่คือกล่องเมนะครับ
อย่าไปนะคะ
นี่กล่องเมนี้ นี่
แม่ไปทำธุระแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวแม่รีบ
ก็ผ่านมาได้สามวันแล้วเนาะ
บอกว่าที่นั่น
เหลืออีกกี่วันเยอะอยู่อ่ะ อ่า
ไม่เอาละ หนูไปอาบน้ำกับ
นี่ครับ และที่
แล้วรอแม่กลับ
เด็ดไปกว่านั้นคือ
แล้วก็ห้าม
นี่ครับ มันเปลี่ยนใหม่
ของหนูอีกจนกว่าแม่จะกลับมา
ให้มันซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ เนี่ย แบ่งแยกเป็นอย่างนี้เลย
ก้มลงมา อะไรคะ ก้มลงมาก้มลงมา
ก็นี่ตามนี้เนาะ นี่ครับ แล้วก็ มีด่านใหม่ด้วยครับ มีด่านใหม่เข้ามาเนาะ นี่ ด่านกำแพงเมืองไม่สิ้นสุดนะครับ นี่ ด่านใหม่ แต่ผมยังไปไม่ถึงเลย ยังอยู่ตรงนี้ ยากมาก ตรง ตรงนี้ก็จะเจอพวก
อย่าไปนะ
กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะครับ กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ไปแอบดูคลิปมาละ ก็ถือว่ายากอยู่ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะไปลุยอารีนานะครับ อ่า ไปลุยอารีนา นี่มีห้าอันพอดี แล้วก็ อีกแปดรูบี้ใช้ให้หมดเลย จนกว่าจะหมดนะครับ นี่จะได้รีวิวตัวนี้ให้ชมนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ยครับ ไอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้คิติคอลเนาะ เน้นนี่ดีกว่า เน้นพลังชีวิต
มีวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง บำรุงประสาทใช้บรรเทาอาการปลายประสาทอักเสบ
โห ถือว่าเยอะมากนะ
ขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป
ร้อยสิบ
โปรดปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร
อ่าก็นี่ครับไปเลย เอสปาด้าดูดิ เอสปาด้ามัน critical กับพลังชีวิตเนาะ
คุณใช้เวลามากไปไหมกับการผสมครีม
อ้าว เพิ่งใส่พลังชีวิตเมื่อกี้นี้ตาย
ไม่ต้องผสมให้ยุ่งยาก
โห ก็จะไม่ขายทิ้งนะครับก็ใส่อันนี้ไปเลย critical ก่อน
เก็บไว้ปิดผมขาวครั้งต่อไปนี่แหละที่เมย์เลือก
อืม
ขาวเนียนสนิทสะดวกง่ายวันพุธ
ก็เดี๋ยวไปชมให้ดูกันเลยนะครับตัวนี้
ฉันจะทำให้ทุกสไตล์โดดเด่น
ไปเลย
กระจ่างใสอมชมพูของฉันใหม่ Olay Natural White Tinted Moment
ก็นี่ได้พันเจ็ดแล้วนะครับอือ
Natural White จาก Olay สวย
อุ๊ยมีลูลี่ ดีนะครับที่ไม่มีเหล
นี่มันก็อตอีซี่ อร่อยมีประโยชน์ ก็อตอีซี่ก็อตอีซี่อร่อยง่ายๆ
อุ้ยตายแล้ว ยังไม่ได้ชมตัวนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวดูฉากนี้จบนอนแล้วนะ
ครับแม่
นอนได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าเช้า
ครับ เออ
พรุ่งนี้แม่ต้องไปเช้านะ
ฮะ
พรุ่งนี้แม่ต้องไปเช้า
ครับ
เธอต้องตื่นเช้านะ
ครับ โอ้โห ยังไม่ได้ชมตัวนี้เลยตัวนี้ตายซะละ โหกว่าจะมาได้
เสาร์นี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ยังไม่มีใครรู้เพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือน
โอ้ตายเลยเหรอ
วันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนี้ทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม
เออก็ชนะเนาะ
Aquarius เติมความสดชื่นให้คุณ Aquarius ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกีฬาโอลิมปิก
อ่ะอันนี้หลบหน่อย อ่ะไปกันต่อนะครับ จะไปดูว่ามันเป็นไง
มาพบใครครับ
มาพบคุณลลิตค่ะ
งั้นคลิปนี้เป็นคลิปเลยอารีนาแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแพรขาวใช่ไหมคะ
อุ้ยมีเอสด้วยเหรอ
เชิญด้านในค่ะ
โอ้โห เอส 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 ขอ เอส ขอ เอส โอ้โห นี่มาแล้วครับ skill นี้
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ตาย S
กำลังรอคุณแพร
S ไม่มา
อ่ะ ค่ะมาผิดเวลาหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดเลยครับ
S หน่อยครับ S ท่านี้ก็ได้
คุณแพรขาวมา
ไม่มา อือหือ
ค่ะ
อุ้ย S ไปแล้ว
ปาของเราจะเน้นลูกค้าต่างชาติเป็นหลักนะครับคุณแพร แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มทัวร์จากเอเชีย ตั้งแต่ connection
โห นี่ครับท่านี้
ส่วนหน้าที่ของคุณแพรก็ไม่มีอะไรมาก คอยดูคิว
มันจะไม่แรงนะครับ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ให้ได้รับบริการอย่าง
เนี่ยครับ แต่ สังเกตนะครับว่า
เอ่อ เคาน์เตอร์ที่แพรประจำอยู่คือตัวนั้นถูกไหมคะ
มันจะลด damage เห็นไหมครับ ลด damage
ถูกต้องแล้วครับ คุณแพรจะประจำอยู่ตรงนั้น
ไม่มีตัวแก้ buff แล้วอะ
ส่วนนั่นห้องทำงาน คุณแพรชอบ ชอบของโบราณ
ติดเดท อ่า
วันนี้ผมสะสมของโบราณอยู่ในห้องทำงานผมนะครับเดี๋ยวยังไงคุณไปดูด้วยกัน
ชนะนะครับ
คุณแพรจะ อธิบายลูกค้าได้นะครับ เชิญครับเชิญ
ชนะแบบรอแร่ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปตะลุยอารีนาแล้วกันนะครับ อืม อีวันหกดาว โอ้ เดโลน
จบแล้วค่ะ
อุ้ย
จบแล้วงั้นเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันนะ แต่คุณแม่ยัง
ลด damage นะครับ ตัวนี้
คุณแม่เดี๋ยวก็กลับมาลูกเข้าไปใกล้ๆนี่เองไปเราไปกินข้าวกันเถอะป่ะ
โอ้ ติดช็อตสามตัวเลย
ไม่มีทานข้าวเดี๋ยวทานเถอะอ๋อ คุณยายเสื้อขาว ค่ะ
ซุนหงอกคงโหดมาก โอ้
แผลไม่ดีค่ะ
ติดใบหมดเลย
แสดงว่าเธอนั่งรอ
แย่
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณรอผมนะ แข็งแรง
ติดนี่หมดอีก โอ้โห
ผมสะสมสร้อยลูกปัดโบราณมาสิบกว่าปีมือเป็นแก้วเส้น
ค่ะ
โห
สวยมากเลยค่ะ
เส้นนี้ผมได้มาจากบ้านเฮีย สีเขียวอมฟ้า สภาพมันสมบูรณ์มากเลยครับ
แพรไม่ค่อยรู้จักหรอกค่ะ เคยได้ยินแต่ชื่อนิดหน่อย เช่น ลูกปัดคลองท่อม ลูกปัดสุริยะนะคะ ก็ทราบมาว่าแพงมากๆเลย
มันจะโจมตีเบานะครับ
ถือว่าเส้นนี้ด้วย แต่ที่เด็ดที่สุด
ตัวหลักของมันจะโจมตีแรงนะครับ
คือ
หรือเปล่า
เขาเรียกว่าลูกปัด
อื้อหือ มาเลยอะ โอ้โห โชว์ใหญ่ พอออกกล้องแล้วโชว์นะครับเนี่ย อ้าว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว คราวนี้จะเปลี่ยนทีมนิดนึง โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ย อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับ จะเปลี่ยนนิดนึง เดี๋ยว เอา นี่เลย ลูลี่ ลูลี่เลยครับ อืม อืม เดี๋ยวแป๊บนะครับ อ่า อันนี้ผมยังไม่อัพนะครับ
มานอน
อ่า แป๊บนึงแม่ อ่ะ ไม่เกินห้านาทีแน่นอน
แม่ให้อีกฉากเดียวนะ
ครับ
จบฉากหน้านอนเลยนะ
ครับ อ่า มาดูกันนะครับ ว่าเซตนี้จะ work ไหม โอ้ คราวนี้ไม่ได้ใส่ S มันเนาะ โห นี่เบลิก้า ไม่มา บัฟมาแล้ว อ้าว บัฟมาก็ตายทันที นั่นแหละ สุดยอด <laughs> โห คนนี้ก็โหดพอใช้ได้นั้นเนี่ย มาละ เนี่ยแหละ อุ้ย หมดเลยเหรอ ตายหมด โอ้โห <laughs> ลุ้นจริงๆ อ่ะ ตอนนี้แพ้นะครับ โอ้โห เยี่ยม ลูดี้มาอย่างนี้ก็ดีสิครับ ลูลี่มา มีลูลี่สักอย่าง เฮ้ย สามตัวเลยเหรอ เซเว่นไนสามตัวเลยเหรอ โอ้โห นั่นแหละ ลูลี่ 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 เอ้า กลัวตาย ลู ลี่ ลูลี่เร็ว ลูลี่ ไม่มา ฮะ ลด damage ก่อน ลูลี่ไม่มาเลย ไปละอ่าฮะ โห ไม่น่าไหว
ไม้สักที่แม่ฮ่องสอน
เออสีนี้ก็สวย
อุ้ย ตาย โอ้โห เออ ต่ออีกสักตาแล้วกันเนาะ ตาสองตา ไม่ไหวจริงๆ อุ๊ย มีลูลี่และลูดี้อีก ตายและมีเซอิน เฮ้ย ลูลี่ไปเลยเหรอ อ้าว ลูดี้ยกโล่ซะแล้ว ตีหลักร้อยเอง ไปละเซอิน โอ้
เธอได้ยินฉันไหม
เหลือแต่ลูดี้ละ เอาลูดี้ให้นอนให้ได้ มาอีกแล้ว นั่นแหละ โอ้โห โห สามสอง สี่ห้า สองร้อยยี่สิบ อ้อ โอ้ย บัฟมาอีก อ่า ชนะนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งละกัน เบลิก้า เล โห ตายแล้ว
เปล่าค่ะ
นั่นไง เจอเลซะแล้ว
พลอยสวยดีนะคะ คือแพรอยากทราบเรื่อง เรื่องของเงินเดือน
นั่นไงทะลุบัฟ
วิธีการชำระเงินแล้วก็เวลาการทำงานและเรื่องอื่นๆนะคะ
ตายเลยสไปร์ หลับ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะเอา
สไปร์หลับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปและเล <laughs> วิลูลี่ไปอีกแล้ว
คุณแพรเริ่มงานวันเสาร์นี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมต้องปั้นลูลี่หกดาวให้ได้นะครับ
ได้ค่ะ
อืม อ้าว เออ อีกตาก็ได้ แค่ยูริ <laughs>
ไปได้ยังไง
นั่นไงแค่ยูริ <laughs> นั่นไงแค่ยูริ อือหือ ไปเลย โอ้โห ติดช็อตอีก ไปแล้ว
แล้วเจอกันนะครับคุณแพร
โอ้โห อะไรเดี๋ยวกระจอก เออ ก็ คลิปนี้ก็ต้องพอเท่านี้ก่อน พอกัน มันมาก อืม ไหนไปดูไปดู ก็ เล่นชนะติดกันสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ แต่ชนะสี่เอ็ดครั้ง ชนะสี่เอ็ดครั้ง แพ้สี่ อือหือ
เออ ตัวเลขไตรมาสนี้ดีมากเลย
ก็เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันนะครับว่าผมอยู่ตรงไหนแล้ว
นี่หนูเตรียมเองจะไปเปิดโครงการแถวภาคตะวันออกเพิ่มปีหน้านะแม่
อ๋อ นี่ไงผมอยู่ตรงนี้
ไปอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ พันเจ็ดร้อยอัพ นี่ นี่ไงพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
สวัสดีครับคุณภาสกร
ถ้าผมขึ้นพันแปดก็จะได้ เก้าห้าเพชร เก้าห้ารูบี้นะครับ กับเก้าโทปาส
ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มัน
เดี๋ยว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 ก่อนก่อนก่อนอยู่ดีๆมาชี้มือ ชี้ไม้ขึ้นอีขึ้นไอแบบนี้ได้ยังไงลูกนี่สาโรธทนายของบริษัท
ทนายเหรอ ทนายของบริษัทเหรอ ครับ
อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อ้าว สวัสดีครับ
กินยายัง